สวัสดีครับ วันนี้จะพามาเบิ่งรถไถสามสิบหกแรงครับ จอห์นเดียร์ สามศูนย์สามหก อี ครับ ครับเซลกาครับ เรื่องใช้แท็กเตอร์ครับ จอห์นเดียร์อุบลครับ คันนี้เพิ่นจองแล้วนะครับ รอส่งมอบ ถาเลิกครับถาเลิก ใส่ใบมีดที่ที่เฟิร์สครับคันนี้ เดี๋ยวให้เบิ่ง ข้างหน้างามๆครับ รุ่นนี้เป็นรุ่น คานล้อใหญ่เลยนะครับ คานล้อใหญ่ งามครับ จอดอยู่ข้างเก้าสิบแรงว่าเป็นลูกว่าเป็นแม่กับลูกครับ <laughs> นี่ครับ เบิ่งชัดๆ อ่า เบิ่งการเดินท่อครับ ใต้ท้องใต้ท้อง ใบมีดที่ที่เฟิร์สผานกับที่ที่เฟิร์สนะครับตัวนี้เป็นผานหา ผานห้า ครับ ข้างหลัง ใหญ่ดีครับ ครับ โครงหลังคานิรภัยนะครับ ป้องกันการพลิกคว่ำ ป้องกันบ่ได้หรอกครับพลิกคว่ำ <laughs> กันบ่ให้รถทับคน ครับ พวงมาลัย power สำหรับตัวนี้รุ่นนี้เป็นเครื่องยนต์สามสูบนะครับ ขนาด หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบ ซีซี นะครับ เดี๋ยวจะเปิดให้เบิ่ง นะครับ เบิ่งกรองอากาศครับ การจัดวางสวยงามครับเครื่องสามสูบประหยัดน้ำมันครับเงียบ เดี๋ยวผมจะสตาร์ทเครื่องให้ฟัง เซนเซอร์เซนเซอร์รุ่นใหม่ๆจะอยู่นี่นะครับ เซนเซอร์สตาร์ทเกียร์ตัวนี้ต้องว่างนะครับ บ่ว่างบ่ติด อ่าเปิดสวิตช์ขึ้นต้องดังแต๊กนะครับเนี่ยต้องดังลักษณะนี้นะครับ นี่คือติดเดี๋ยวผมจะสตาร์ทเครื่องให้ฟัง เครื่องเรียบ เครื่องเงียบครับ ผู้ใดอยากได้ไปใช้งานนะครับ ติดต่อมาได้นะครับ เดี๋ยวผมจะถิ่มเบอร์โทรไว้ใต้คลิปให้ ครับ มาเบิ่งรถก็ได้ครับ อยู่อำเภอวารินชำราบครับ ทางไปศรีสะเกษ ครับ ติดต่อเซลกาได้ครับ เดี๋ยวสิจัดโปรดีๆให้ครับ เดี๋ยวให้เบิ่ง พวกรุ่นใหญ่ครับ ครับสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเอาไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวจะรีวิวลงให้เบิ่งเรื่อยๆ ครับ ขอบคุณครับผม